ถ้าคุณอยากมีรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือน อย่าเลื่อนผ่านโพสต์นี้เด็ดขาด เพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลครับ เพราะวันนี้ lachule Thailand จะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หลายคนอาจจะรู้จักผมอยู่แล้ว และก็อีกหลายคนที่ยังไม่รู้จักผม ผมดรสุเชษฐ์เชื้อศรีประธานกรรมการบริหารบริษัทลาชูเล่คอสเมติกประเทศไทยจำกัดและบริษัทในเครือครับ เราอยู่ในธุรกิจด้านความงามสกินแคร์มานานมากกว่า 24 ปี จนสามารถขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งด้านความงามสกินแคร์ของประเทศไทย เราได้รับรางวัลการันตีมากมาย มาแล้วทั่วโลก และทำงานกับตัวแทนจำหน่าย ทั้งรายย่อยและรายใหญ่ ช่วยให้ตัวแทนของเรา เติบโตมีรายได้ มีอาชีพกินดีอยู่ดี มามากกว่า 1,000 ครอบครัว และวันนี้ครับลาชูเล่ไทยแลนด์ได้ทำการ rebranding ครั้งยิ่งใหญ่ และจะทุ่มงบการตลาดทั้งปีนี้และปีหน้ามากกว่า 8 หลัก เพื่อให้ตัวแทนจำหน่ายทุกคนสามารถขายได้ง่ายขึ้น สร้างยอดขายทำการตลาดได้ง่ายขึ้น สินค้าของเราเป็นสินค้าที่เกิดมา มีการซื้อซ้ำมากที่สุด และยาวนานที่สุดมากกว่า 24 ปี ย่างเข้าสู่ปีที่ 25 ทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเพราะอะไรลาชูเล่จึงเติบโตแข็งแรงแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟัง ผมดรสุเชษฐ์เชื้อศรีได้เป็นผู้ถือสิทธิ์การขายในประเทศไทย และในเอเชียทั้งหมด ผมเดินทางไปที่ฝรั่งเศสด้วยตัวผมเอง เพื่อเจรจานำสูตรสกินแคร์ที่ได้ค้นคว้าวิจัยจากแลบชั้นนำระดับโลก ได้ผลิตให้กับเคาน์เตอร์แบรนด์มามากมายทั่วโลก และสิทธิ์การขายทั้งหมดนี้ที่ประเทศไทยและในเอเชียทั้งหมดนี้ผมได้เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว ลาชูเล่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาของผิวคนเอเชียในเขตอากาศร้อนโดยเฉพาะ เพราะเรากินอาหารที่แตกต่าง ใช้ชีวิตที่แตกต่าง มีอากาศที่แตกต่างจากคนยุโรปและคนทางฝั่งอเมริกา เพราะฉะนั้นสินค้าทั่วไป เขาคิดค้นมาเพื่อใช้กับผิวของคนฝั่งยุโรป มันจึงไม่เหมาะกับผิวของคนเอเชีย แต่ลาชูเล่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผิวคนไทยและคนเอเชีย โดยเฉพาะเราได้ผลิตสกินแคร์นี้จากแลบชั้นนำเทคโนโลยีในต่างประเทศแลบของเขามีความก้าวหน้าล้ำสมัยมาตรฐานกว่าประเทศเราหลายเท่า มีการค้นคว้าวิจัย ผลออกมาวัดได้จริง ชัดเจนและที่สำคัญครับ ที่ผ่านจากฝรั่งเศสมาได้ จะต้องไม่มีสารอันตรายและสารตกค้างใดๆทำให้ลาชูเล่เป็นสกินแคร์ที่ปลอดภัยอย่างสูงสุด และอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานมากกว่า 25 ปีครับ เพียงขอให้คุณแค่ทดลองใช้ 1 กระปุก คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างที่ยิ่งกว่าหน้าอัศจรรย์ทันทีทำให้ลาชูเล่สามารถดำเนินธุรกิจจากการซื้อซ้ำของลูกค้าจริงทำให้เราสามารถอยู่ได้อย่างยาวนาน โดยไม่ต้องทำการตลาด เราสามารถสร้างตึกสำนักงานใหญ่ของเราใจกลางกรุงเทพมหานคร ด้วยงบประมาณกว่า 200 ล้านบาท และสามารถทำให้ตัวแทนทุกคนไม่ต้องขายเยอะก็ขายได้ เพราะสินค้ามันขายตัวของมันเอง และตอนนี้เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดครับ เพราะตัวแทนทุกคนของเราจะได้ลุกขึ้นมาโกยรายได้อีกครั้ง สร้างรายได้แบบแชทแตกออเดอร์ทะลักส่งกันอย่างไม่ทันเพราะผมและลาชูเล่ไทยแลนด์จะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเราจะสอนคุณทุกคนให้เปิดการขายในรูปแบบของออนไลน์เต็มรูปแบบเรามีทั้งระบบเปิดบิลและฝากส่งสินค้าคุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาส่งเองที่บ้านคุณสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้คุณสามารถขายได้ทุกที่ทุกเวลามีอิสรภาพทางการเงินและเวลาให้คุณสร้าง Passive Income ได้อย่างแท้จริงครับเรามีระบบการจัดการหลังบ้านให้ตัวแทนของเราทุกคนสามารถทำงานง่ายๆเรามีคอนเทนต์ให้เรามีระบบการปิดการขายให้เราจะสอนคุณทำคอนเทนต์ที่จะเป็นคอนเทนต์ของคุณเองในหนึ่งเดียวคุณจะสามารถเอาไปยิง ad ได้บน Facebook ใน Line TikTok Instagram ได้อย่างง่ายๆเลยครับแค่คุณหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆลูกค้าเก่าของคุณก็จะกลับมาซื้อซ้ำอย่างตลอดทำให้ยอดขายของคุณเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดและสามารถสร้างยอดขายหลักแสนหลักล้านได้อย่างแน่นอนเราจะจับมือคุณทำให้คุณสำเร็จจริงให้คุณได้รับรายได้แบบจุกๆเกือบ 100% และมีการซื้อซ้ำแบบการันตีถึง 90% และทางบริษัทของเรากล้าออกมาบอกว่าถ้าคุณไม่หายเรายินดีคืนเงินสดเต็ม 100% ครับถ้าเราไม่แน่จริงของเราไม่มีคุณภาพจริงเราไม่กล้าคืนเงินแน่นอนครับและยังไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ผมพูดลองไปฟังดูครับว่าตัวแทนของเราเขาขายกันเป็นยังไงกันบ้างเขาขายดีขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาดามตุ้ยนะคะ อายุ 56 ปี เป็นแม่ค้าขายปลีกส่งอยู่ที่ตลาดไม้นาเกลือ ที่มารู้จักผลิตภัณฑ์ลาชูเล่เนื่องจากมาดามตุ้ยมีปัญหาผิวหน้าหนาหนักมาก 10 กว่าปี ตุ้ยไม่เคยได้ผิวหน้ามาเลยค่ะ ได้หน้าดำหนาหนักมากติดสารมากกว่าเดิม ก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ลาชูเล่เมื่อก่อนเนี้ยเป็นคนที่ไม่เคยใช้โอนใช้เลยเป็นคนใช้เงินสด บริษัทให้โอนนู่นนี่โอ้โหครีมดีทำไมมันซื้อยากซื้อเย็นชาตินี้คงไม่ได้ใช้ลาชูเล่แล้วแหละประมาณเกือบ2 เดือน มีผู้ชายท่านหนึ่งโทรศัพท์ไปหาตุ้ยผมจะไปพัทยาพอดีเห็นทางบริษัทบอกว่าคุณอยากได้ครีมผมจะเอาครีมมาให้คุณครับนั่งขายของประมาณบ่าย 2 โมงมีผู้ชายท่านหนึ่งขับรถไปจอดข้างๆบ้านเดินมาพี่ครับผมมาหาบ้านพี่สมัยครับฉันเองผมเอาครีมมาให้พี่ครับก็ลองอ่ะเพื่อเราต้องการลองสินค้ามันไม่ดีจริงเราก็ได้เงินคืนเชื่อไหม3 ชิ้นมันเปลี่ยนหน้าดำหน้าพังหน้าเสียภายในไม่ถึง3 อาทิตย์คุณมีแต่คนถามมีแต่คนทักไปทำอะไรมาหน้าสวยขึ้นฉันใช้ครีมลาชูเล่3 อาทิตย์ยังไม่หมดครึ่งกระปุกมันทำให้เราผิวหน้าเริ่มดีฝ้าเริ่มจางลงจางลงจนเป็นที่มาที่ไปตุ้ยขายครีมลาชูเล่โดยอัตโนมัติของมันเองคือใช้ดีมีแต่คนซื้อซ้ำมีแต่คนทักคนถามคุณอยากหายจากฝ้าปัญหาผิวหน้าคุณต้องเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆและมีผลลัพธ์จริงแล้วก็มีรีวิวจริงและเป็นผู้ใช้จริงเป็นสโลแกนของตุ้ยนะสวยและรวยจากผลิตภัณฑ์ลาชูเล่ยาวนาน 24 ปี
ย่าอ๋อยนะคะ อาชีพนะคะเป็นนักบัญชีค่ะ เมื่อก่อนก็คือรู้จักลาชูเล่ค่ะ แล้วก็ได้ซื้อใช้นะคะ ที่เราเป็นพนักงานนะคะ ตอนนั้นอดีตเป็นสมุดบัญชีนะคะ แล้วก็เราจะต้องทำงานประจำเข้า8โมงเลิก5โมงเย็นใช่ไหมคะ แต่เราเห็นแฟนที่ทำงานกับลาชูเล่นะคะเขาแบบอิสระในเรื่องของเวลาแล้วเขาชิลๆมากแล้วก็ปีนึงไปเที่ยวต่างประเทศ2ครั้งบ้างหรือในประเทศ3ครั้งบ้าง เราจะเห็นเขาจะมีความสุขมาก ทีนี้เราก็เลยเริ่มมองธุรกิจตรงนี้ค่ะ เริ่มทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มขายลาชูเล่ไปด้วยนะคะ คู่กับงานประจำมีอยู่ครั้งหนึ่งมันทำให้เราฉุกคิดได้ว่าเฮ้ยงานประจำอดีตเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคะ เงินเดือนเราก็อยู่ประมาณ 15,000แล้วเราทำงานแบบลาชูเล่ไม่ได้ทำเต็มเวลานะคะ ก็คือทำเสาร์อาทิตย์ เรามีความรู้สึกว่าพอคอมมิชชั่นออกนะคะ มันแซงเงินเดือนของเรา มันทำให้เราได้คิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราจะต้องหาอาชีพสำรองไว้ เราเบื่อจากงานประจำเราจะต้องมีอาชีพเสริมเข้ามาย่าอ๋อยก็ได้ทำลาชูเล่ตรงนี้ค่ะ ควบคู่กันมาเรื่อยๆ แล้วตั้งแต่นั้นนะคะย่าอ๋อยก็เริ่มสร้างทีมงานนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ารายได้ ปัจจุบันนี้นะคะย่าอ๋อยก็ทำลาชูเล่อย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ได้ไปจับอาชีพอื่นเลยค่ะ ทุกวันนี้ก็คือลาชูเล่แล้วก็สร้างทีมเติบโตคู่กับลาชูเล่มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ยายมอลลี่ค่ะ ตอนนี้อายุ 61 ย่างเข้า 62 แล้วค่ะ ที่ได้รู้จักกับลาชูเล่เพราะหนังสือคู่สร้างคู่สมค่ะยายมอลลี่จะเป็นช่างเสริมสวยค่ะ เปิดร้านเสริมสวยนะคะ ใครเข้ามาถ้าเป็นผู้หญิงหรือคนหน้าเป็นฝ้าจะแนะนำนะคะ คือได้ขายลาชูเล่มาตั้งแต่ตอนนั้น ได้ยืนหยัดอยู่กับผมกับครีมลาชูเล่ทุกวันนี้และยายมอลลี่ก็จะแนวขายออนไลน์ด้วย คือทุกวันนี้ปลื้มที่ได้ใช้ลาชูเล่มาตั้งแต่อายุ 22 ทำให้เรามีรายได้แบบเหมือนน้ำซึมบ่อทรายค่ะทำสองอย่างนี้คู่กันขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ยุพินศรีสมบูรณ์นะคะ พี่ยุพินมีอาชีพแม่ค้าตลาดนัดค่ะ งานที่พี่ทำคือโดนแดดทั้งวันนะคะ แดดร้อนอากาศร้อนมากอย่างเงี้ยค่ะทำให้พี่มีปัญหาผิวหน้า เนื่องจากพี่ไม่เคยใช้ครีมกันแดด แล้วก็ใช้ครีมหน้าขาวมาเป็นเวลายาวนาน พี่ก็เป็นฝ้ารักษาไม่หาย แล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่ก็ได้รู้จักลาชูเล่จากเพื่อน เจอในหนังสือคู่สร้างคู่สม แล้วก็พาพี่มาใช้ครีมลาชูเล่พี่ก็ได้ไปเจอท่านประธาน แล้วก็คุยกันอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง พี่ไม่อยากซื้อ แต่ท่านประธานบอกว่ายุพินลองใช้ดูนะ ถ้าลาชูเล่ไม่หายพี่จะคืนเงินให้ 5,000 พี่ก็ตัดสินใจซื้อเลยวันนั้น พี่ลองมาใช้ดูว่าฝ้าพี่จะดีขึ้นไหม ถ้าไม่ดีขึ้นพี่ก็จะไปเอาเงินคืนไปซื้ออย่างอื่นใช้ ปรากฏว่าพี่ใช้ไป1 เดือน หน้าพี่ดีขึ้น มีคนทัก แล้วหลานก็บอกว่าป้าหน้าป้าดีขึ้นนะ มั่นใจลาชูเล่พี่ก็เลยแนะนำต่อไป แล้วพี่ก็ได้ขายลาชูเล่ด้วยได้ทำธุรกิจด้วย แล้วก็ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศกับลาชูเล่แบบฟรีๆแบบหรูหราอลังการกินดีอยู่ดี อันนี้พี่ก็ปลื้มใจและมีความสุขและมั่นใจในลาชูเล่มากเลย ว่าลาชูเล่เนี่ยจะนำพาพี่ไปในที่ที่ดีที่สุด แล้วก็มั่นใจในลาชูเล่ไม่เปลี่ยนใจให้กลับมาสวยใสได้ ขนาดพี่เป็นฝ้าหนักรักษาคิดว่าชาตินี้ไม่หายยังหายเพราะลาชูเล่ขายดีมาตลอดแล้วก็ขายดีต่อเนื่องค่ะ มั่นใจมากเลยค่ะ เชิญนะคะ ถ้าใครต้องการเป็นตัวแทนที่จะมาทำธุรกิจกับลาชูเล่อันนี้มั่นใจจริงๆค่ะเพราะทำมาแล้ว 20 กว่าปีค่ะ ขอบคุณลาชูเล่มากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโรสนะคะ อายุ 47 ปี เปิดร้านขายผ้าอยู่ปทุมธานีค่ะ ได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งอายุมากแต่ว่าหน้าตาของเขายังเหมือนเด็ก และเราก็สนใจ เราก็เลยอยากจะสมัครตัวแทนเลยค่ะ พี่เขาก็เลยชวนมาดูที่บริษัทก่อน ซึ่งตอนนั้นเรามีปัญหาเรื่องสิวอยู่แล้ว ร้านขายผ้าจะมีฝุ่น มีเคมีผ้าเยอะมาก และรถก็ใช้ลาชูเล่ เพราะว่ารถเองเนี่ยหน้าพังจริงๆ เป็นสิวหัวหนองอะค่ะ เป็นจุดดำๆใหญ่ ๆ พอรถได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่ตอบโจทย์ตรงๆ แต่รถใช้เวลารถใช้ลาชูเล่มาแบบเต็มๆหน้ากับสิวเนี่ย2 ปีต้องอดทน แล้วผลลัพธ์มันก็ดีขึ้นดีขึ้นแบบนี้ ซึ่งมันแบบมันดีมาก มีลูกค้ามาถามเรา เจ๊ไปทำอะไรมาทำไมหน้าเจ๊สวยขึ้น จะแนะนำเขาบอกว่าเฮ้ยเจ๊มีของดีนะ เจ๊จะมีของมาให้ที่ร้านของรถนะคะ แล้วก็จะเป็นตู้กระจกเล็กๆ เราจะมีผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่วางไว้ในนั้น ให้ลูกค้าได้เห็นด้วยขายครีมรักษาสิวรักษาฝ้า แต่ตัวรถเองอะเน้นสิวพื้นผิวของเราอ่ะก็มีฝ้าอยู่แล้ว ได้ทั้งสิวได้ทั้งฝ้า แล้วเราก็ประทับใจมากกับลาชูเล่รักษาสิวรักษาฝ้า ก็เลยตัดสินใจเป็นสมาชิกของบ้านลาชูเล่มาได้ยาวนานแล้วล่ะค่ะ 4 ปีนี้เราก็สามารถที่จะแบ่งปันเรื่องสิวเรื่องฝ้าให้กับลูกค้าที่เข้ามาในร้านของเรา นอกจากเขาจะมาซื้อผ้า เขาก็ยังมาซื้อครีมรักษาสิวรักษาฝ้า ลูกค้าหลังจากที่ซื้อไปแล้ว เมื่อผลลัพธ์เขาดีขึ้น แค่สบู่ก้อนเดียวอ่ะเขาก็กลับมาซื้อกับรถซ้ำและก็ยังมีหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์อ่ะที่รถขายที่ลูกค้าไปลูกค้าก็กลับมาซื้อซ้ำใหม่อีก คือมันเป็นความประทับใจที่เขาใช้ครั้งแรกเขาก็ติดใจเขาชอบแล้วก็ใช้ต่อผลิตภัณฑ์เขานอกจากจะมีมาตรฐานพรีเมียม แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้หลาย ๆ คนนะคะ แต่สำหรับตัวรถเองนี่ที่สุดเลยล่ะค่ะ ตอบโจทย์ได้มาก
สวัสดีครับผมสว่านนะครับอายุ 56 แล้วครับตอนนี้อาชีพก็คือค้าขายเนี่ยครับเราก็เป็นผู้ชายเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเหมือนของผู้หญิงเท่าไหร่เนาะก็มีโอกาสที่ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ลาชูเล่ก็ได้เจอกับท่านประธานเจ้าของลาชูเล่ให้ครีมผมไปใช้ครั้งแรกปรากฏว่าพอใช้แล้วเนี่ยหน้ามันใสขึ้นดีขึ้นเราก็ผลิตภัณฑ์ตรงนี้มันน่าจะเป็นการตอบโจทย์ของการใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับใบหน้าได้ดีเพราะฉะนั้นมันคงจะขายไม่ยากเพราะว่าเราเนี่ยค้าขายอยู่แล้วนะครับหลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่ไปแล้วเนี่ย1 เดือนนะครับหน้าก็ดีขึ้นจากที่ดำๆก็ค่อยๆจางลงจางลงแล้วก็หายไปผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าสินค้าขายตัวมันเองเนี่ยอย่างผมเองเนี่ย25 ปีกับลาชูเล่ที่อยู่มานี้ก็มีหลายอย่างที่ได้กับลาชูเล่มีทั้งทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นมีบ้านมีรถจากตรงนี้แหละครับการขายอ่ะมันมีอยู่2อย่างนะที่ผมยึดปฏิบัติมาแต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถมาเรียนเพิ่มเติมได้1ความรู้สึกที่ดีๆ2วิธีแก้ปัญหาให้เขาได้ความรู้สึกดีๆก็คือว่าตัวเราเจอกับลูกค้าได้คุยได้รู้ปัญหาของลูกค้าก็เกิดความรู้สึกดีๆขึ้นแล้วแล้วก็สินค้าสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เมื่อสินค้าแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ลูกค้าก็กลับมาซื้อใหม่แล้วสินค้าก็ขายตัวมันเองแค่นี้ธุรกิจทำไม่ยากมันอยู่ที่คุณลงมือทำหรือเปล่าแล้วคุณประสบความสำเร็จเหมือนผมแน่นอนครับสวัสดีครับ
และนี่แหละครับ คือเสียงตอบรับจากตัวแทนของเราที่สร้างรายได้ และสามารถขายลาชูเล่ได้ มานานกว่า 20 ปี อย่างแข็งแรง และผมขอแสดงความยินดี กับคนที่มาเปิดบิลกับเราใหม่ เพราะลาชูเล่มันจะสร้างกระแสเงินสดให้คุณได้ตลอดแน่นอนครับ และถ้าคนไหนสนใจ ให้พิมพ์สนใจมาเลย มาใต้โพสต์ตอนนี้เลย หรือทักมาในข้อความตอนนี้เลย เดี๋ยวผมจะให้แอดมินของผมติดต่อกลับไป และผมจะจับมือคุณอย่างแน่น ๆ เดินอย่างแข็งแรง แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ แล้วได้เจอกันครับ